ร้านตั้งอยู่ที่ไหน ทำไม เอส ที ไม่ขายบน Shopee Lazada สายอันไหนจมน้ำไว คันรุ่นไหนที่ตกบ่อเหมาสายเอ็นเอ่อทำไมมันไม่บอกขนาดปอนด์
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earthday ครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกัน วันนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามยอดฮิตนะครับที่ผมได้ รวบรวมมานะครับที่เป็นคำถามซ้ำๆนะครับว่า สิ่งนั้นเป็นยังไงสิ่งนี้เป็นยังไงครับแต่ผมจะไม่ตอบเองนะครับดังนั้นคำถามแบบนี้ต้องให้คนที่รู้ตอบนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับนาโอกัน
โอเคนะครับตอบคำถามนะครับสำหรับ มีคำถามที่ว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนนะครับอยู่นะครับบนถนนเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด นะครับก็เข้ามาจากปากซอยนะครับแปดสิบเอ็ดก็คือ เข้ามาประมาณหนึ่งกิโลนิดๆนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีปั๊มปตท.ใหญ่อยู่ทางซ้ายมือนะครับส่วนตัวโครงการที่ร้านตั้งอยู่จะอยู่ทางขวามือนะครับเป็นอาคารพาณิชย์เป็นตึกแถวสีน้ำตาลนะครับสิริอเวนิวก็วิธีง่ายๆก็คือ search ใน Google ได้เลยนะครับ stfishing ก็ขึ้นเลยแน่นอนหนองแขมเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดนะครับ โอเคนะครับตอบคำถามนะครับคันรุ่นไหนนะครับที่ตกบ่อเหมานะครับถ้าเอาจบๆเลยนะครับทนๆก็จะมี Shark นะครับจะมี เครนนะครับสองรุ่นนะครับส่วนถ้าอยากใครอยากได้คันน้ำหนักเบาๆหน่อยแล้วก็แข็งหน่อยก็ที่ใช้กันมากๆก็จะเป็นตระกูลมันม่วง นะครับตัวฟอสฟูแล้วก็ ซึบะนะครับเป็นหลักแน่นอน นะครับแล้วก็พวกคันที่ weight แข็งๆเกินห้าเฮดขึ้นไปนะครับพวกนี้ได้หมดเลย โอเคตอบคำถามนะครับสายเอ็น เอ่อทำไมมันไม่บอกขนาดปอนด์นะครับเหมือนของทางยุโรปเขานะครับสายเอ็นทางชิงหลิวอะครับเขาจะเขียนเป็นเบอร์นะครับขนาดเบอร์ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งจุดศูนย์ หนึ่งจุดห้า สองจุดศูนย์ สองจุดห้า สามจุดศูนย์ ประมาณนี้วิธีดูว่า ขนาดมันเท่าไหร่นะครับส่วน สมมุติว่าผมหยิบเบอร์นี้มานะครับเบอร์ สองจุดห้า นะครับเอาคูณด้วยสี่ นะครับก็เท่ากับสิบปอนด์นะครับ ทุกอย่างที่เป็นเบอร์เอาคูณด้วยสี่หมดนะครับจะเท่ากับขนาดปอนด์ นะครับโอเค ตอบคำถามนะครับสำหรับสายอันไหนจมน้ำไวสำหรับคนที่ตกลอยนะครับ สายที่จมน้ำไวเนี่ยอันดับแรกเนี่ย เราคลายออกจากม้วนมาใช้งานเนี่ยครับเราต้องตกปลาก่อนให้สายมันคงคืนรูปมันก่อน นะครับแล้วก็ เดี๋ยวสายมันจะทำหน้าที่ของมันเองก็คือ เดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวมันจะจมน้ำของมันเองหรือไม่วิธีทางหนึ่งก็คือ สะบัดสะบัดปลายคันสะบัดปลายคันกับน้ำครับทอยไปเสร็จปุ๊บสะบัดปลายคันกับน้ำเดี๋ยวสายมันก็จะจมของมันเองอันนี้เป็นวิธีแก้นะครับส่วนรุ่นไหนจมน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตอนนี้ที่ใช้มาก็ยังไม่เจอนะ ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ นะครับส่วนมากจะสะบัดปลายคันให้จม แล้วก็ให้สายมันเซ็ตตัวเท่านั้นเองถามตอบคำถามอีกเรื่องหนึ่งก็คือทำไม เอส ที ไม่ขายบน Shopee Lazada นะครับหนึ่งนะครับ เอส ที ก็ขายส่งแล้วก็มีตัวแทนด้วยนะครับก็พวกเขาก็ขายกันอยู่บน Shopee Lazada ละนะครับเกือบทุกเจ้า ครับก็ไม่อยากไปขายแข่งกับเขาบนนั้นดีกว่านะครับแล้วก็ส่วนเรื่องการเก็บเงินปลายทางการเก็บเงินปลายทางอะครับเมื่อก่อนเคยมีบริการเก็บอยู่นะครับแล้วก็มีคนบางจำพวกนะครับสั่งสินค้า นะครับพอพอพอของไปส่งที่บ้านปุ๊บเนี่ย เขาบอกเขาไม่ได้สั่งเขาไม่ได้จ่ายซึ่ง เอส ที โดนกรณีนี้เยอะมากนะครับแล้วก็สินค้าก็ตีกลับมานะครับทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายอะไรที่มันแบบ มันไม่สมควรจะเสียครับก็เลยยกเลิกบริการนั้นไปนะครับ
ครับแล้วคงได้คำตอบนะครับสำหรับในหลาย ๆคำถาม และใครมีคำถามอะไรอย่างอื่นนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เราก็จะพยายามตอบ Earthday มีคำตอบนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบเองสำหรับวันนี้ก็คงต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์ใครถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.